ตอนนี้ผมกำลังหาทางที่จะไปเปิงที่ชื่อว่าเปิงเปรี้ยหรือเพิงพระ เด้อ ขับรถ วนหาทาง หลงไปหลายทาง ตรงนี้นี่เรามาสุดตรงขอบหน้าผา น่าจะใช่ตรงนี้แหละเป็นทางลง คิดว่าน่าจะใช่มี ใครเอา เนี่ยจีวรพระอะไรมาอยู่ตรงนี้ คิดว่าน่าเป็นสัญลักษณ์ในทางลงไปตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะลองดู คิดว่าน่าจะใช่ เปิงเปรี้ย ลงไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยเมตร
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up.
โอ้โห
Always stand tall, I'm grinning.
เรียบ
I got cuts real deep, been bruised and scarred.
เรียบ ดีจริงๆว้าว
I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back,
โอ้เป็นแผ่นหินที่เรียบมาก
'cause damn, I was built to last.
The ladder. But any other ways can check.
I think another way on.
Yeah, can go another way if this is too dangerous.
But this this way
Hmm?
they can, but
Don't take risk. Be careful. Don't take risk. Can go another way.
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same.
มีช่อง แต่อากาศเย็นนะเนี่ย โอ้ยหิมะตึ๊ดๆ เออเป็นเพิงหินเป็นช่องเข้าไปเลย อืม โอเค เรียบตาม ขอบหน้าผาเนี่ยแหละ มาถึงแล้ว เปิงอยู่นี่เอง Here เปิง I think it's over here. Here. เปิงพระ พระฤาษีสามองค์ พระอุมามเหศวรนั่งอยู่บน โคนนทิ แล้วก็มี รูปเทพอีกสามองค์ องค์ริมซ้ายคือพระคเนศ บนพาหนะคือช้าง องค์กลาง มีพาหนะเป็นสิงห์ นั่งชันเขามหาราชลีลาสนะคิดว่าก็คือพระศิวะนั่นเอง ส่วนองค์ริมสุดนั่นก็คือพระขันธกุมาร ซึ่งมีพาหนะก็คือนกยูง ทรงนกยูง ตรงข้างๆพระพิฆเนศ ตรงนี้จะมีอีกองค์หนึ่ง แต่เขาสกัดออกไป ไม่หมด ไม่ได้สกัดออกก็พยายามสกัดแต่ว่าสกัด ไม่ได้เอาออกไป มีหนึ่งองค์ ซึ่งจะเป็นองค์คู่กับองค์นี้ที่โดนสกัดออกไป อันนี้เป็นเพิง เป็นหลืบเพิงใหญ่เลย เป็นหลืบหินขึ้นไป เปิงนี้ไม่มีจารึก ไม่เห็นจารึก ไม่มีบันทึกว่ามีจารึก อ๋อมีรูมีถ้ำด้วย คนพยายามขุดเข้าไปนั่นไง โอ้ คนพยายามขุดเข้าไปอ่ะ ในเหมือนมีไม้ มันไม้อะไร แต่ผมไม่ขอเข้าไปเดี๋ยวก็กลัว เห็นตรงนี้แล้วแบบ เสียว ไม่เข้าไป <laughs> แต่มันเหมือนกับไม้ ไม้โบราณป่ะเนี่ย ไม้อะไร มันเหมือนเป็นไม้โบราณนะ ไม่เข้าไปดีกว่า ไม่อยากจะเสี่ยง ก็เป็นที่แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้เป็นที่บำเพ็ญพรตของ ฤาษีเมื่อพันกว่าปีก่อน ผมว่าอายุก็อยู่ในช่วง ราวๆกับเปิงกุมนูคือประมาณ พระเจ้า Udaya ทิตยวรมันที่สองหรือหันสวรมันที่สาม ซึ่งเป็นศิลปะ คล้ายๆกับที่เห็นที่เปิงกุมนูที่เห็นเป็นเทพสามองค์ นั่งอยู่ พระคเนศตั้งช้าง ขันธมารนกยูง และพระศิวะทรงสิงห์ ก็เห็นอยู่ คลิปนี้ ก็เป็นการผจญภัยของปากหอมคอ เป็นเปิงที่ใหญ่ทีเดียว โหดูข้างบนอ้าวข้างบนนี่มีรูรูด้วย เห็นเป็นรูรู เห็นรู น่าจะเป็นที่แบบสำหรับเสียบไม้อะ เนี่ยมีรูรู เนี่ย เนี่ย มีรู รู เขาสกัดอะ เนี่ย มีการสกัด นะ การสกัด นะ เป็นการสกัดโดยน้ำมือมนุษย์เนี่ย ก็เป็นเปิงที่น่าสนใจ เปิงใหญ่ทีเดียว